พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทธโธ สติใจ วันที่ 7 มิถุนายน 2568 สาธุเจ้าค่ะ เล่าเรียนอยู่รู้พระธรรมเรื่องคำสอน เราต้องเห็นในสันดานก่อนการเรียน เห็นภาคเพียรมีมาก่อนตอนลงมือ เราแนะนำเพื่อบอกบ่งเห็นตรงไว้ หยิบยกให้ได้มองเห็นเป็นประโยชน์ ทั้งเรื่องราวและเรื่องกล่าวให้เรารู้ มีพระธรรมให้ท่านดูรู้ไปอ่าน สังโยชน์10ให้เราคิดไปอ่านบ้าง เห็นเป็นกลางทางสันดานเรื่องการรู้ เราบอกชัด เราบอกเห็นเป็นความอยู่ พระผู้รู้ผู้เข้าใจเรื่องในความ จิตติดตามเรื่องความดีมีพุทธะ ท่านให้ละวางตัวตนบนทิฏฐิ รู้ดำริที่ท่านถือหรือวางลง ในจิตใจเราดำรงตรงมนุษย์ ยกตัวเองนอกเหนือสัตว์อันพวกอื่น เรารู้ตื่นตอนคำสอนแต่ก่อนมา พระพูดว่าทางพ้นทุกข์ยุคปัญญา เราเห็นมาที่เราเรียนก็เขียนอ่าน วางจิตใจที่เรายึดหรือถือมั่น วางตัวฉันอันชื่อลงตรงว่างเปล่า ไม่มีเขาไม่มีเราอยู่ในเรา มีความรู้ที่ว่างเปล่าเราเคยมี เราปลงรู้ เราปลงอยู่ให้รู้ทัน ตั้งสติเป็นสำคัญอันดีงาม พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ